นี่ ตั้งใจเทสุดๆเลยนะ
ใจดีจัง วันนี้วันพิเศษอะไรปะเนี่ย
ก็คนพิเศษไง
ไหนอะ ฮะ
คนนี้ไง มา
Cheers
อืม อ๋อ ขอบคุณค่ะ
นี่มันยำแหนมนี่
ของโปรดใครอะ
กินเลยนะ แหนมเยอะๆ
เล พูดว่า ช่วงนี้เลดูเครียดๆนะ มีอะไรหรือเปล่า ปรึกษาเราได้ตลอดเลยนะ
ไม่มีอะไรหรอก บริษัทงานก็เข้ารัวๆจะไปเครียดเรื่องอะไรอะ
ถ้ามีอะไรเนี่ย บอกเราได้ตลอดเลยนะ
ขอบคุณนะ
เร เราดีใจนะที่ได้รู้จักเลอะ ไม่งั้น เราคงมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอก เราโคตรมีความสุขเลยรู้ปะ
โอ๊ยกูจะอ้วกดูอะไรกันเนี่ย เสียเวลาชิบหาย
ได้คิดเหมือนฉันไหม B1
นี่ว่าต้องมีอะไรแน่ๆ B2
มุกอะไรอ่ะพี่ไฟ
คิดว่าพวกหนูเกิดทัน ใช่ปะ
สามารถรับชม UnlimitedLove The Series ได้ทาง YouTube MGI BEYOND ทุกวันเสาร์เวลา 20 นาฬิกาและรับชมเวอร์ชัน Uncut บน onegrand.vip เวลา 22 นาฬิกาเท่านั้น